กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะอาจารย์เบยิปซีคลายใจนำไพ่ชุดไรเดอร์เวทเนี่ยนะคะ มาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสกการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอรุคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ อาจารย์บียิปซีคลายใจขออนุญาตตัดไพ่นะคะ ครึ่งหนึ่งแทนตัวชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ เดี๋ยวดูซิจะเลือกไพ่ออกมา10ใบนะท่านผู้ชมนะคะ อาจารย์เบจะเลือกไพ่มา10ใบมารับชมซิว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยชาวธาตุดินนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือนนะคะ ท่านผู้ชม นะมารับชมพร้อมๆกัน เอามาเริ่มค่ะอาจารย์เบเลือกไพ่มา10ใบนะคะ มารับชมกันว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะเขานะคะต้องการบอกอะไรกับคุณนะคะ โอ้โหไพ่สวยมาก มีไพ่ The Sun ด้วยนะคะ ดีมากเลย มาค่ะท่านผู้ชมใบแรกนี่เป็น Knight of Wands นะคะ Knight of Wands บอกว่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้นะคะ มีในด้านของ งาน มีในเรื่องของการเดินทางนะคะ เดินทางนี่ก็เดินทางไปในด้านของการงาน หรือบางท่านอาจจะ มีเกณฑ์การไปอบรม ในด้านการงานนี่แหละ หรือ ไปเรียนรู้นะคะ เดินทางไปเรียนรู้ไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะนะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ เป็นเรื่องราวใหม่ๆนะคะ เป็นสิ่งที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยได้พบนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะ โอ้โห ดวงดีมากๆ ต่อมาค่ะ The High Priestess ค่ะ ใบนี้นะคะท่านผู้ชม โอ้โห นี่สำหรับท่านใดมีความปรารถนาในด้านของความมั่งคั่งความร่ำรวยแล้วก็ไพ่ The High Priestess เขาบอกว่าให้ตัวคุณเองนะคะ มีความเชื่อค่ะมีความเชื่อว่าตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีเงินมีความเชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะให้คุณมันส่งจิตส่งใจนะคะส่งคลื่นพลังงานดีๆ ไปยังที่สูงสร้างไวบเรชันของตัวเองเนี่ยให้มีความสบายจิตสบายใจการสร้างความถี่ในร่างกายของเราให้มันมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจคือการ มีความสุขการ ฝึกการเจริญสติ การนั่งสมาธิหรือการที่นำตัวคุณเองเนี่ยไปท่องเที่ยวนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับธรรมชาติอยู่กับธรรมะเปิดธรรมะฟังเทศน์ฟังธรรมเนืองๆนะคะสิ่งเหล่านี้ทำให้ตัวคุณเองมีอารมณ์ที่เบิกบานใจและความถี่ของคุณสามารถลอยไปในที่สูงไปเชื่อมต่อกับพลังงานดีดีเลิศเลิศพลังงานความมั่งคั่งความร่ำรวยที่เขาลอยอยู่ในอากาศนะคะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยดึงดูดในด้านของความมั่งคั่งความร่ำรวยมาสู่ตัวคุณได้หรือพูดในด้านของความเป็นจริงคือคุณมีความสุข เวลาคุณทำงานคุณก็มีความสุขงานก็เกิดขึ้นเยอะพองานมีงานเยอะเงินก็เข้ามาอย่างตัวคุณเยอะด้วยเช่นกันนะโอ้โหดีเลิศต่อมาค่ะ บุคคลต่างๆในวงสังคมนี้เป็นไงคะมีความเชื่อมั่นในตัวคุณนะช่วงนี้เนี่ยการปฏิสัมพันธ์นะคะระหว่างคุณกับบุคคลต่างๆในวงสังคมผู้หลักผู้ใหญ่ครูโค้ชครูบาอาจารย์ก็มีความเชื่อมั่นในตัวคุณค่ะนะคะ มีการปฏิสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมมากๆเลยและช่วงนี้เนี่ยบุคคลต่างๆเหล่านั้นเขายังอยู่กับคุณนะยังไม่ไปไหนเห็นไหมสังเกตดูนะไพ่เนี่ยกอดเหรียญไว้นะคะยังมีการกอดอยู่ยังมีความรักกันอยู่อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวบุคคลต่างๆในวงสังคมยังให้ความรักต่อคุณอยู่นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ Chariot โอ้โหท่านผู้ชมคะท่านใดนะที่มีความคิดมีไอเดียที่ ซื้อรถยนต์คันใหม่มีเกณฑ์กันได้รถยนต์คันใหม่นะคะหรือท่านใดเนี่ยต้องการพัฒนา ในด้านของ การสร้างบ้านใหม่ หรือรีโนเวทบ้านใหม่มีเกณฑ์ค่ะนะคะหรือบุคคลในบ้านของคุณเป็นลูกเป็นหลานบุคคลใกล้ชิดของคุณมีสิ่งที่เขาต้องการบริหารจัดการใหม่ที่ต้องการขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จนะคะชาวราศีพฤษภนะคะและบ้านหลังนี้นะบ้านท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานอยู่ในเคหสถานของท่านยิ่งดีบางท่านนี่มีธุรกิจออนไลน์มีธุรกิจที่อยู่ในบ้านของท่านอยู่ในเคหสถานท่านมีเกณฑ์การเจริญเติบโตมีความคืบหน้า เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะโอ้โหดีเลิศมากท่านผู้ชมคะไพ่ The Sun นะคะดวงดีมากเลยนะคะนะชาวราศีพฤษภโครงการใหม่เรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ชาวราศีพฤษภต้องการสรรสร้างและลงมือทำเนี่ย สามารถลงมือทำได้ในทันทีนะคะเกณฑ์การประสบความสำเร็จดีเยี่ยมมากๆและตัวคุณเองสามารถนำองค์ความรู้นำไหวพริบนำเทคนิคกิมมิค ในสิ่งที่ตัวคุณเองมีเนี่ยมาสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะนะสำหรับท่านใดที่แต่งงานกันไปนานและต้องการมีบุตรเกณฑ์การได้บุตรก็สูงด้วยเห็นไหมคะสำหรับท่านใดที่แต่งงานกันไปแล้วมีบุตรแล้วบุตรของคุณแข็งแรงนะคะการเรียนดีนะโอ้โหดีมากๆไพ่สวยงามมากอะและท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวคุณเองลูกน้องบริวารน่ารักนะคะนะ ใบนี้นะคะเขาโดยตรงกับชาวราศีพฤษภเลย ตัวคุณเองสามารถที่จะ มีประสบการณ์ดีๆหรือคอยระลึกถึงประสบการณ์ดีๆคอยระลึกถึงความสำเร็จของคุณ ในอดีตนะคะ โค้ชครูบาอาจารย์หลายคนเลยบอกว่าให้เราเนี่ยคอยสะสมความสำเร็จเอาไว้เยอะๆนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นกำลังใจในการขับเคลื่อนในการผลักดันตัวเราให้ก้าวไปข้างหน้าพัฒนาตัวเราให้ไปข้างหน้าอยู่อย่างตลอดเวลาเลยทีเดียวเห็นไหมคะ The Magician นะตัวคุณเองสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมค่ะชาวราศีพฤษภนะคะโอ้โหดีมากๆไพ่สวยนะเนี่ยนะ สำหรับท่านใดนะคะที่ สักครู่นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่แต่งงานแล้วนะคะหรือเป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานก็ตามนะคะช่วงนี้เนี่ยจะต้องเติมเต็มความรักต่อกันเยอะๆนะเติมเต็มความรักกับคนพิเศษเยอะๆมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมีความเข้าจิตเข้าใจในความรักมากๆนะคะพาคนรักคนพิเศษของคุณเนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศคอยระลึกถึงในวันแรกที่คุณเนี่ยเริ่มรักกันนะเห็นไหมไพ่ออกมาเลยนะเนี่ย Three of Swords พัฒนาความรักให้เป็นไงมีความสดชื่นมีความหวานชื่นอยู่อย่างตลอดเวลานะคะ สุขภาพพลานามัยของชาวราศีพฤษภเนี่ยไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังในด้านของข้อและกระดูกนะคะการปวดเมื่อยปกติเนี่ยชาวราศีพฤษภไม่ค่อยได้เจ็บป่วยอะไรกับใครเขานะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยไพ่ก็เตือนมาว่าให้ระมัดระวังในด้านของการปวดข้อปวดกระดูกเยอะๆนะคะ นะมีโอกาสก็ไปออกกำลังกายเล็กๆออกกำลังกายเบาๆขี่จักรยานนะคะเล่นโยคะวิ่งว่ายน้ำขี่จักรยานนะคะ ต่อมาค่ะ Ten of Wands โอ้โห นะท่านใดนะคะที่พอดีเดือนนี้เดือนพฤษภาคมนะคะสำหรับท่านใดที่จะไปสอบกพ.นะคะ มีเกณฑ์การสอบผ่านนะเนี่ยไพ่ใบนี้บอกมาเลยนะคะดังนั้นเนี่ยให้ตัวคุณเองเตรียมในด้านของวิชาความรู้ความสามารถไว้เยอะๆเตรียมอ่านหนังสือ คณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษพระราชบัญญัติข้าราชการใหม่ศึกษาเยอะๆนะคะศึกษาทุกวันนะศึกษาทุกวันสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ มีอาวุธในเวลาอยู่ในห้องสอบเนี่ยตัวคุณเองก็สามารถที่จะทำข้อสอบได้อย่างคล่องแคล่วนะมีเกณฑ์การสอบผ่านนะคะชาวราศีพฤษภและสำหรับท่านที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์การได้งานนะคะช่วงนี้งานคุณยุ่งงานคุณเยอะงานคุณแยะนะฮะคุณปรารถนาสิ่งใดนะฮะในนี้บอกเลยเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยสูงนะฮะเพียงแต่ว่าทำไมคะต้องลงมือทำในทันทีในไพ่เนี่ยบอกเลยนะไม่ได้อยู่นิ่งอยู่เฉยๆนะคะมีการลงมือทำค่ะท่านผู้ชมนะโอ้โห ต่อมานะคะ Knight of Swords นะคะสำหรับท่านใดที่งานยุ่งงานแยะอยู่ช่วงนี้หาเวลาพักผ่อนรีแลกซ์นะคะมีโอกาสก็นำตัวเองเนี่ยไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนางานต่างๆของคุณนะคะและนำมา พัฒนาในงานนำมาทำให้งานของคุณเนี่ยมันขับเคลื่อนไปแบบง่ายๆนะคะในนี้บอกเลยนะคะตัวช่วยที่ดีที่สุดที่จะทำให้งานของคุณมีเกณฑ์การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีคือการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมค่ะนะโอ้โหไม่งั้นเหนื่อยแย่เลยดูไพ่สิคะ Knight of Swords นะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะประจำเดือน พฤษภาคมเนี่ย 2567 จบลงแล้วค่ะอาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะเข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับกดติดตามให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ออสเตรียออสเตรเลียฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ